สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ
วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลไทยลีกคู่ระหว่างชลบุรี FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์เตะสนามชลบุรี UTA สเตเดียมเวลา 18 นาฬิกาตรง ก่อนจะไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ผลงานการพบกัน 3 นัดล่าสุดของทั้งสองทีม เป็นชลบุรีชนะได้ทั้ง 2 นัด ผลงาน 3 นัดล่าสุดของจูบานชลบุรี ชนะ 2 แพ้ 1 โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้บุรีรัมย์2-0 ส่วนผลงาน 3 นัดล่าสุดของลำพูน ชนะ 1 เสมอ 2 โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเสมอราชบุรีมา 1-1 ความพร้อมของชลบุรีไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใด พร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ตัวจริง ที่คาดว่าชลบุรีจะส่งลงสนามในระบบ 4-4-2 ประกอบด้วยผู้รักษาประตูชนินซาเอีย หลัง 4 ตัว นพนนท์คัชพลายุก เรนาโตเคลิส เดียโกบาดันกา ชัดมงคลเรืองธนโรธ กลาง 4 ตัว เจสซี่คอแรน กฤษดากาแมน สหรัฐสนธิสวัสดิ์ อามาดูออตตารา ส่วนหน้าคู่ ดานิโลอันเวตกับยูบยุงซูส่วนความพร้อมของลำพูนจะไม่มีมิก้าชูนวลศรีสราวุธอินปัน และบวรตาปลาที่ติดโทษบาน ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ผู้เล่นที่คาดว่าลำพูนจะส่งลงสนามในระบบ 4-2-3-1 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูนนท์ม่วงงาม หลัง 4 ตัว กิตติพงษ์บัวทอง ทศพรลาเทศ อาลีซิสโซโก เจษฎาพรขาวงาม กลางคู่ สันติภาพราชนิยม หลุยอันโตนิโอ 3 ตัวรุก มองมองละวิน โมฮัมเหม็ดออสมาน อนันต์ยอดสังวาน ส่วนหน้าเป้า ลูก้าเบอร์เกส เกมคู่นี้คาดว่าเจ้าบ้านชลบุรีจะมาครองเกมบุกใส่ลำพูนเต็มกำลัง เนื่องจากต้องการกู้หน้าในนัดก่อนที่บุกไปแพ้บุรีรัมย์มา และด้วยสภาพทีมที่ลำพูนขาดตัวหลักไปถึง 3 คนทำให้เป็นโอกาสที่ชลบุรีจะได้เล่นตามสไตล์ที่ตนถนัดทางด้านชลบุรีฟอร์มก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายเพิ่งมาสะดุดในนัดก่อน เกมนี้พวกเขาจึงมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมาก ในการเก็บชัยชนะ เพื่อทำแต้มกลับไปยึดครองจ่าฝูงอีกครั้ง ส่วนลำพูนฟอร์มหลังจากเปิดลีกมาก็ยังไม่ชนะเสมอมาทั้ง2นัด และนัดนี้พวกเขาก็ขาดตัวหลักทำให้กามาต้องปรับเปลี่ยนแผนให้เหมาะกับเกมนี้ และพวกเขาก็หวังจะมาเก็บแต้มอย่างน้อยให้ได้1แต้มแต่ถึงกระนั้นด้วยความที่ชลบุรีมีสภาพทีมที่สมบูรณ์กว่า ประกอบกับความหลากหลายในเกมรุก จะทำให้ชลบุรีชนะไปด้วยสกอร์2-1 ครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอล นปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ